โอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในโซนฟรีสไตล์นะครับซึ่งต่อเนื่องจากคลิปก่อนผมได้ทำบั๊กหนึ่งนะที่มันสามารถทำให้ warp ได้นั่นเองครับแต่ เรามาไขความลับกันได้อีกทีว่ามันสามารถ warp ได้ทั้ง map เลยไม่ว่าเราจะไปทำที่ map ไหนธรรมดา rank หรือว่าโซนฟรีสไตล์อย่างนี้นะครับนี่เห็นปะนิ่งเลย บาเลีย ตายเห็นปะ
ตาย
เห็นปะตัวนี้คือผมทำมาแล้วนะไม่ใช่โปรนะไม่ใช่โปรนะครับตัวนี้ มันสามารถยิงเราได้มันเหมือนกับโปรนั่นแหละถ้าจะพูดตามตรงก็เหมือนกับโปรทุกคนน่าจะออกหมดแล้วนะ ยังเหลือยังเหลือ โกงโกงโกง
ไป
นิ่งนิ่งนิ่ง
นี่ไงจ้องหยุดนิ่ง
นิ่ง นิ่งหยุดนิ่งชนไปชนกำแพงไป
จ้องหยุดนิ่งจ้องหยุดนิ่งจ้องหยุดนิ่ง
มาแล้ววันพานแบน ยิงกล่อง
วันเวน
แตก แบน
เออ
แบน
โคตรโกงเลย
เราจะให้เขาหยุดพักหยุดหายใจก่อนนะหยุดพักหายใจก่อน คน
หยุดไปใจอ่ะ
ไปไหนหมดวะ คนไปไหนคนไปไหนหมด
คนหายไปหมดแล้วพี่
คนไปไหนหมด คนไปไหนหมดวะ
คนหายหมดเลย ดูพี่อยู่สองคนเลย
คนหายหมดเลยคือพูดตามตรงคือมันเป็นอะไรที่ขี้โกงมากเลยนะครับ โอ้ยมีคนอยู่มันยังอยากจะลองดีกับอภินิหารครั้งนี้ไหมไม่อยากจะลองดี มึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหน
อยู่ไหน
มีเสียงแถวนี้โอ้ฝั่งขวาฝั่ง
เอ้ยนั่นหลัง
นี่
นี่พี่ตายแล้ว
อยากจะลองดีอยากจะลองดี
อยากจะลองดี
ฮะอยากจะลองดี ฮะ
อยากจะลองดีเอาเว้ยเอาวะ
มันสนุกจริงๆเลย ไหนอยากจะลองดีอีกปะอยากจะลองดีอีกไหมไหนหายเลยไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วไปแล้ว
ไม่มีใครอยากสู้กับพี่แล้วอ่ะ
พี่ไอดู
พี่มาดู
stream ผมด้วยมา
พี่ไม่ต้องเข้าเกมใช่ไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเข้าไปดู stream พี่
อ่าโอเค
มันก็ยังไงนะก็แบบว่า
ไอ้พี่ไปแบบนี้กลัวโดนแบนละสิ กลัวโดนแบนละสิ
พี่ อุ๊ยอะไรนะ ทำไอ้อุ๊ยยิงสิ ยิงสิเพื่อนยิงสิเพื่อน โอ้
มันไม่เห็นมึงเหรอ
โอ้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 
พี่ดูดิพี่ดูดิ
เฮ้ยมึงล่องหนเหรอมึงล่องหนเหรอ่
พี ดู โอ้ โอ้เพื่อน
ราชาโป ราชาโป
โอ้วิ่งไปไหนอะวิ่งไปไหน
วิน
วิ่งไปไหน
มึง
นิ่ง
วิน
นิ่งนิ่ง
มึงล่องหนเหรอ
นิ่งนิ่งไงนิ่ง
พี่
งง
ไง
มันนิ่งเลยนะพี่นิ่งเลยนะพี่ดูดีๆนิ่งเลยนะ
ตอนนี้กูกำลังงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
นี่พี่ดูดิ
นิ่งนิ่งหยุดหยุดนิ่งหยุดหยุด หยุดหยุดซี่หยุดซี่หยุดซี่เอา
มึงทำอะไรเนี่ยมึงสะกดจิตเหรอหรือมึงอะไรมึงบอกกูทีดิ
ใช่แล้วใช่แล้ว
มึงสะกดจิตคนเหรอ ไอ้ล่าสุดแม่งไซโคแล้ว
บ้า เฮ้ยหยุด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 
อะไรวะกูงงจัดๆอะไรเนี่ย
หยุด
มึงทำอะไรของมึงเนี่ย
เอางี้ ไปดู stream ผมไหมพี่เดี๋ยวผมจะวิ่งให้ดู
เฮ้ยหยุด
อ่าโอเค
หยุดหยุดบาเรียก็ทำอะไรฉันไม่ได้บาเรียก็ทำอะไรไม่ได้ไอ้น้องพี่ดูมันยิงผม
กูต้องดู stream ใครเนี่ย มันเห็นมึงไหมเนี่ยมันเห็นมึงไหมเนี่ย
ดูของผม ดูของผมแป๊บเดียวพี่เห็นปะ
โทษทีไอ้น้อง
อ่า ของแบ็คใช่ไหม
หยุด
เฮ้ย
หยุดนิ่ง
ไอ้แบ็คมึงโปเหรอ
พี่ดูดิพี่ดูดิ
หยุด
ไอ้แบ็คมึงโปเหรอ
พี่ดูมันดัก
ทำไมมึงวิ่งไว เฮ้ยพวกมึงโปกันเหรอเนี่ย
หยุดหยุดนิ่งหยุดนิ่งอย่ายิงฉันหยุด ตาย ตาย
อะไรวะกูอย่างงง
ตายสถานเดียว ตายสถานเดียว
กูอย่างงงสร้างห้องปะเนี่ย
ไม่
เอ้าโซเฟียตายพี่
พี่จะตายพี่สร้างไม่ได้หรอก
เออเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
สะกดจิตไงทุกคนมันเป็นหมด
ตากดจิต
มึงสะกดจิตจริงเหรอ
เป็นเหมือนไอ้แบ็คหมดเลยพี่ ทุกคนเป็นเหมือนไอ้แบ็คหมดเลย
สัตว์เอ้ยวิ่งเฉลยหน่อยดิ ไม่เฉลยหน่อยเหรอ
ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับน้องๆ
ลิงด้านล่าง ลิงเรื่องอะไรวะ
ไปพี่ตังมาพี่ตังมาพี่ตังมา
พี่ตังเข้า stream เลยพี่กำลังดูใน stream เลยมาพร้อมกันเลยมา ผมจะโชว์อะไรที่แบบ GM ไม่สามารถแก้ได้
ไอ้ตังมันโป้เว้ยตังมันโป้
กูเพิ่งตื่นเนี่ยมึงอะไรเนี่ย
เข้ามาเข้ามา
เข้า stream ก่อนเข้า stream เดี๋ยวผมพาไปดูเข้ายัง
เอาแล้ว
ดูนะดูนะดูนะคนกำลังยิงกันอยู่นะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เอาสิเอา
หนุยมัน อะ
เอากูตาย
เอ้าทำไมมันถือคิดอ่ะ
โทษที
ทำไมมันยิงมึงได้อ่ะอย่าบอกว่ามันหลุดจากภวังค์ของมึงได้วะ
โทษทีโทษทียิงสิน้องยิงสิน้อง
หน้ามันโปล่องมันบัก
เฮ้ยมันเอาคิดต่อย
บ้องหูดิ
ล่องหน
ได้วะ
ขอบ้องหูดิปั๊บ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 
<laughs>
อะไรอะไรครับ
เอาหนีเลยหนีเลย
แน่แน่
<laughs> โดนยิงหัว
มันจะเก่งแค่ไหนกันเชียวว่าหยุดหยุดหยุด
เฮ้ยคิดมีสามอันเลยเหรอ
มันเอาไอดีไก่มามันบักไอ
หยุด
หยุดเออ
วินไอตัง
หยุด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 
ไอวินเอาไอดีไก่มามึงเห็นปะ
จงเอาหน้าเข้ากำแพง
เออ
มันกลัวโดนแบนมันบักมันบัก
มอบตัว เอามือไขว้หลังไว้เฮ้ยแน่
โอ้
แน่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 อย่ามายิงอีกแน่แน่หยุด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 สองไว้สองไว้
เฮ้ยมันไม่ยิงมึงวะกูไม่เข้าใจ
ทำไมเจไม่แบนลงวะฮะ
บ้าบ้า
เออ มึงลงคลิป
โซเฟียตายนะไม่ตายห้องนะ
ไม่ได้สร้างห้องนะพี่
นี้เมื่อไหร่นะกูจะส่งให้เจมดูมึงคอยดู
รหัสไก่ครับโทษทีรหัสไก่ครับรหัส
มึงอย่างเจอแน่
กูหมั่นไส้
ไก่ครับ แฮมแฮมแฮมสองอะไรอ่ะ แน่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 
อะไรวะกูอย่างงง
เฮ้ย
แปะแปะแอ
เฮ้ย ทำไมมันไม่ยิงอ่ะ
พี่ดูนะพี่ดูนะมันจะยิงผมนะเดี๋ยวมันยิงได้เฮ้ยน้อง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 หันมาดิน้อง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  ไปไหนหยุด
อะไรวะกูไม่อย่างงง
เฮ้ยทำไมมันไม่ยิงไอวินวะ
นั่นดิกูก็งงมันสะกดจิตมันบอกมันสะกดจิต
เฮ้ย
มันจะ warp ไป warp มาตั้งห้องเลยจะแบบเดินไม่ได้กันเลยอ่ะแล้ว
เนี่ย
อืม
ผมสามารถเดินได้ปกติคนเดียวเดี๋ยวขึ้น
ผมไม่อยากขโมยนี้แล้ว
insert ภาพเลยนะครับ ปุ๊บนี่แบบนี้เลยมันจะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแบบไม่หยุดเลยอ่ะแบบนั้นเลยยังไงยังไงเฟี้ยว
เดี๋ยวนี้มึงเลิกบักแล้วหัดเล่นโปรแล้วเหรอ
ใช่ไหม
ลิงก์ด้านล่างครับลิงก์ด้านล่างครับ
เอาเวลาพี่ตังเอาไว้เดี๋ยวพาเล่นโอ้
พี่ดูดิ ไม่มีใครต่อกรกับผมแล้วพี่ดูดิ
แม่งวาร์ปแบบโอ้โห
กูอย่างงง
ล้างเลยพี่ดูแมปล้างไปเลย
ไม่เฉลยได้หรอไม่เฉลยให้คนดูไปทำกันบ้างเหรออันเนี้ย
เอ้ยเอาเฮ้
เออ
ยมึงกล้าต่อต้านอำนาจมืดหรือวะเฮ้ย เอาได้ ดีได้ดีได้ดีดูคนที่มันต่อต้านมันจะเป็นยังไงพี่ดูปุ๊บ
โอเค หมุนเริ่มคลายป่ะ
ดูไว้ ดูไว้นิ่งนิ่ง
ต่อย ไกลต่อยไกลไม่ได้อะวินต่อยไกลไม่ได้อะแบบต่อยระยะไกลอย่างเงี้ยโอ้ย
ไม่ได้ ไม่ใช่ ถ้าแบบนั้นไม่ใช่แล้วพี่
เออ <laughs> ต่อยกลางอากาศเลย
นิ่งไหมน้องนิ่งไหมน้องเดี๋ยวพี่จะกำลาบน้องเองโทษที
เออ
อย่างงง
เป็นไงพี่
อะไรวะ
มันสุดยอดวะสุดยอดวะ
เออ ไม่รู้ว่าจะใช้คำว่าสุดยอดดีไหมกูงงมากกว่าตอนเนี้ย
คือเข้าใจว่าพี่
กูอย่างงง
โปรอ่ะ
พอผมชกอ่ะทุกคนในที่เนี้ยที่อยู่บริเวณเนี้ยมันจะวาร์ปไปหมดเลยหรือไม่ก็ยิงผมไม่โดนผมจะเป็นอมตะชั่วคู่เลยตอนที่ผมชกอ่ะ
อือฮึ อืม
แล้วทุกคนแม่งจะวาร์ปไปมั่วซั่วเลยแล้วก็ยืนอยู่ที่เดิมนะถึงตัวเขาจะวาร์ปแต่เขายืนอยู่ที่เดิมแล้วผมสามารถชกได้
แม่งเอ้ย
บ้าอำนาจไปแล้วผมบ้าอำนาจไปแล้วเอ้ยแต่ออกเลย
สุดยอดว่ะ สุดยอดว่ะ
<laughs> เสียชีวิต
ปีที่แล้วไม่โดนแบนนะปีนี้กูเชื่อมันโดนแน่เชื่อกูปะ
พี่ดูดิผมไม่อยู่บนคอนเทนเนอร์พี่ดูดิผมไปอยู่ได้ไงอ่ะ
เออใช่ใช่
<laughs> มันขึ้นได้ไงอ่ะ เอ้า
ไอ้ถ้าเกิดมันโดนแบนนะเราทำคลิปรวมหัวแบบสะใจเลยเอาวะ
เออ กูไม่ได้ลุมหัวด่าเจียมที่แบนนะไอ้สัตว์ลุมหัวสนับสนุนเลยสมควรคนอย่าง
<laughs>
เออ
มึงอ่ะ
อย่าไปหาทำแล้วผมก็ไม่ตัดตรงสอนลงด้วยใครอยากรู้ก็ไม่ต้องมาถามผมผมไม่บอกนะวาดัสแล้วก็
เออ เออ
GM แก้ด่วนที่สุดเท่าที่จะแก้ได้เพราะว่าไม่งั้นกูโดนทัวร์ลงแน่ๆเลย
<laughs> อันนี้คือ อ๋ออันนี้คือให้เจมดู เออ <laughs> อ๋อนี่เป็นคอนเทนต์เพื่อการศึกษาใช่ไหม
<laughs> นะครับ ใช่คอนเทนต์เพื่อการศึกษาไง
แบบ ให้เขารู้ว่าแบบอย่างนี้มันไม่ดีอย่างนี้มันยังไงใช่ไหมโอเค
พี่เข้าใจว่าผู้เล่น
บัคทยาศาสตร์บัคทยาศาสตร์ไง
<laughs> ปีศาจใหม่ปะเนี่ย
<laughs> บัคทยาศาสตร์
อุ้ย
ผู้เล่นแล้วพี่ลอง
<laughs> วิชาใหม่ <laughs> ก็นะครับสำหรับบั๊กนี้นะครับก็เป็นบั๊กที่โกงมากๆสามารถทำให้คนอื่นเนี่ย warp ได้นะครับแล้วก็ พอเขา warp แล้วเขาก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับมันไม่รู้จะทำอะไรจริงๆแล้วมัน warp ไป warp มาแล้วเราเห็นเขาอยู่นิ่งนะแต่เขา warp นะครับอย่างที่ insert ให้เห็นเลยว่ามันจะเป็นยังไงพอผมชกว่าอะไรประมาณนั้นอ่ะเขาก็จะ warp ทันทีเลยและผมจะเห็นเขายืนนิ่งแล้วผมก็จะสามารถยิงเขาได้คือมันเป็นอะไรที่โกงมากๆนะครับก็แนะนำทุกคนอย่าไปหาทำนะครับและผมก็จะไม่เปิดเผยวิธีการทำอย่างเด็ดขาดนะครับเอาเป็นว่านะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ